นี่เรามาทดสอบน้ำอ้อยขอนแก่น3เรามาดูสี น้ำขอนแก่น3อายุ8 เดือน เรามาดูกัน นี่ได้ออกมาแล้ว สีมันเขียวสวยมากเลยนะ แต่ทำไมในกล้องมันไม่ค่อยสวยเนาะ แต่สีสวยนะ สีเขียวสวย ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็กลิ่นก็หอมเหมือนขอนแก่นนั่นแหละ ก็หอมน้ำอ้อย ขอนแก่น3อายุ8 เดือน เอาไว้เป็นตัวเลือก กินแล้วเขียว เดี๋ยวจะถ่ายรูปหาวิธีถ่ายรูปให้สีมันใกล้เคียงความจริงมากที่สุด แล้วเราจะทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติเลย อีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าสีจะเปลี่ยนไหม เดี๋ยวเราเทใส่แก้ว แล้วก็จะวางไว้ที่อุณหภูมิปกติ เรามาดูในแก้วนี้ว่าจะเปลี่ยนไหม อีก2 ชั่วโมงมาดูกัน ผ่านไป ตอนแรกว่า2 ชั่วโมงแต่ว่าผ่านไป3 ชั่วโมงตอนนี้ นี่ แบบไม่แช่เย็นนะ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ ก็เปลี่ยนสีอยู่นิดนึงแต่ไม่ดำ นี่คือภาพข้างนอกนี่คือยังเขียวนะ แต่ทำไมในกล้องเป็นสีน้ำตาลก็ไม่รู้ ยังเขียวแต่ว่าจะเป็นเขียวเข้มขึ้นมานิดนึง ตอนแรกจะเป็นเขียวสวยเลย ก็กลิ่นน้ำก็ยังหอม ก็รสชาติก็หวานอ่อนเหมือนเดิม สำหรับขอนแก่น8 เดือน ส่วนตัวที่แช่ฟรีซไว้ ก็สวยเลยตอนนี้ เย็นด้วยอร่อย แต่เรามาทดสอบน้ำที่อุณหภูมิปกติก่อนว่าจะเปลี่ยนสีเร็วไหม นี่ก็ทิ้งไว้3 ชั่วโมง เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆ นี่คืออ้อยขอนแก่น3อายุ8 เดือน ถือว่าใช้ได้เลย เป็นอ้อยคั้นน้ำ